จะยัดนุ่นก็
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนจับกลีบนะคะอันนี้จับได้เรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ จับกลีบหมอนนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีง่ายๆจะเป็นเข็มนี้นะคะ เข็มนี้ก็สั่งในแอปได้เขามีขายนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีด้ายนี่นะคะเขาเรียกว่าด้ายอะไรนะคะ
ไนล่อนครับ
ด้ายในไนล่อนขนาดไหนคะ
เบอร์
เบอร์
30
จะเบอร์30 30 32ได้นะคะ นี่นะคะ30จะเล็กหน่อยแต่เบอร์32ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มจับกันเลย อันนี้เราก็จะร้อยเชือกใส่เข็มก่อนนะคะนี่นะคะ แล้วก็มัดปม ผูกปม นะคะผูกปม ผูกปม อันนี้คือยัดเรียบร้อยแล้วนะคะรอส่งพรุ่งนี้ นะคะอย่างแน่นเลยนี่นะคะนี่ก็เป็นนุ่นของเรารุ่นใหม่ที่บอกว่าเราใช้นุ่นใหม่เลยนะคะเห็นไหมคะ ฟูฟูเด้งๆนี่นะคะ นุ่นเราสวยมากนี่นะคะเป็นกระสอบกระสอบละ5 กิโลนี่นะคะ นี่นะเห็นไหมเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยระหว่างเรา วิธีจับกลีบทำยังไงคะ มันจะมีตรงไหนนะ จะมีตรงนี้เห็นไหมคะเป็นกลีบๆอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะแล้วก็ดึงไป ดึงพับแบบนี้ค่ะ แล้วก็เสียบประมาณ3 มิล 4 มิลนี่แหละค่ะประมาณแล้วก็ห่างจากขอบประมาณ1 เซนนะคะ นี่ เห็นไหมคะแล้วก็ลูด กลีบที่2เราก็เริ่มมาตรงนี้เลยนะคะ เห็นไหมแล้วก็จับ เย็บเข้าไปประมาณ3 มิลนะคะแต่ว่าห่างจากขอบอันนี้ค่ะประมาณ1 เซน เย็บไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ เห็นไหมคะโอเค เห็นไหมคะเย็บไปเรื่อยๆ จับไปเรื่อยๆนะคะจับไปเรื่อยๆเรื่อยๆจน เสร็จนะคะจนครบทุก กลีบแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราจะรู้ได้ไงมันข้ามแล้วก็จะจับไปทีละกลีบกลีบเสร็จนี่อันนี้เสร็จแล้วก็ไปอีกอันนึง เรากะเอานะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะคืออะไรคะ
ความห่าง
ความห่างมันอ๋อความห่างมันก็จะประมาณนี้นะคะเห็น
ให้มันเท่ากันให้มันจะเท่ากัน
อันเท่ากัน มันจะเท่ากันเลย
ถ้าผิดก็คือมันจะกว้าง
อ๋อ
จากนี้
อ๋อถ้าผิดมันจะกว้างโอเค
ใช่
เห็นไหมคะ นี่นะ แล้วก็จะจับกลีบไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ นี่ง่ายๆค่ะ เห็นไหม ประมาณนี้เลยแล้วรอยต่อนี้มันสำคัญนิดนึงนะคะ ทำยังไงคะ
สำคัญก็คือ ถ้าฝั่งนี้มันก็จะตรง ถ้าหมอน ประกบตรงนะ
ถ้ามันประกบตรงกันมันจะตรงกันเลยอะค่ะเห็นไหมคะ
ใช่ เนี่ยรอยตรงที่ร้อยเนี่ยกลีบตรงเนี้ย
มันจะเป็นสองข้างมันจะเป็นสองกลีบ
ใช่มันจะอยู่ตรงกลางพอดี รอยประกบตรงนี้ก็จะอยู่ตรงกลางพอดี
รอยประ โอเคค่ะ รอยประกบก็จะอยู่ตรงกลางพอดีนะคะ
ใช่
โอเคค่ะ เราก็ร้อยไปเรื่อยๆทีนี้เสร็จแล้วนะคะสมมุติว่าเสร็จแล้วสมมุติว่าเสร็จแล้วเราก็จะมาผูกตายด้านหนึ่งนะคะ ผูกตายด้านหนึ่งเห็นไหม เราจะเหลือเชือกไว้ด้วยนะคะเห็นไหม
นี่นะครับ รอยต่อ ที่กลีบเมื่อกี้มันจะอยู่ตรงกลาง
โอเค
แต่อีกฝั่งหนึ่ง
มันจะไม่อยู่ตรงกลาง
ใช่ มันจะอยู่ กลีบนี้จะอยู่ฝั่งนี้
กลีบนี้อ๋อ
กลีบนี้จะอยู่ฝั่งนี้ รอยต่ออยู่ตรงกลางระหว่างกลีบ
กลีบ
เนี่ยกลีบหนึ่งจะอยู่ฝั่งนี้
โอเค
กลีบหนึ่งจะอยู่ฝั่งนี้นี่
ก็คือสองข้างจะไม่เหมือนกัน
คือประกบตรง
โอเคค่ะ
แต่ถ้าประกบเบี้ยวมันก็จะไม่ตรง รอยประกบนี้ก็จะไม่ตรง
จ้ะทีนี้เวลาเราจะยัดนุ่นเราต้องทำยังไงคะ
ก็ต้องก็ผูก
ผูกตายด้านหนึ่งนะคะ
นี้สำหรับร้านเรานะ
ใช่ใช่
สำหรับร้านเราแล้วร้านเราทำอย่างนี้
ผูกตายเลยใช่ไหมคะ
ผูกตายฝั่งหนึ่ง
ผูกตายฝั่งหนึ่งเลย ก็นี่ผูกตายฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ผูกได้เลยผูกตายสองรอบสามรอบได้เลยนะคะเพราะว่าเราจะไม่นี่แล้วค่ะเราจะผูกตายไปเลย เสร็จแล้วฝั่งที่จะยัดนุ่นต้องทำยังไงคะ
ทางนี้ก็ต้องก็ผูกไว้ก่อน
ผูกไว้ก่อนแต่อย่าผูกตายนะคะผูกเพื่อไม่ให้มันเลื่อนออกไม่
นะก็ผูก ใช่
เพื่อไม่ให้มันอ้าเราจะใส่นุ่นง่ายๆทีนี้เราก็มาใส่นุ่นเลยค่ะ
ใช่ใช่
นี่นะคะ นี่นุ่นเราแบบโห ดู การันตีได้เลยค่ะไม่มีที่ไหนใช้นุ่นแบบเรา คือนุ่นเราใหม่มากร้านเราคือแบบนุ่นเกรด A นะคะนุ่นใหม่ไม่มีนุ่นเก่าเลยค่ะไม่ใช้นุ่นเก่าค่ะ เพราะมันเป็นหมอนงานแต่งงานบวชหมอนมงคลนะคะเราจะไม่ใช้นุ่นเก่าเราจะไม่ใช้ของไม่ดีนะคะนี่นะคะ ฟูมากเดี๋ยวนะเห็นไหม ฟูมาก จับมาตรงไหนก็ฟู สวยแล้วก็เราไม่ได้ยัดแบบ ไม่ได้ยัด นี่นะคะ ยัดอย่างแน่นเลยนะคะ ดูกลีบ กลีบนี่นะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ใส่กระดุม ดูกลีบ ยัดเสร็จกลีบเป็นอย่างนี้เลย ดูสิ กลีบเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ดูความกลีบ กลีบของกลีบหมอนนะคะ ถ้าเรายัดแน่นนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้เลย นี่นะคะ นี่นะคะ คือสวยมาก นี่เห็นไหม อยากให้ดูเลยใกล้ๆเลยค่ะ นี่เห็นไหม อันนี้คือหมอน นี่นะคะ เห็นไหม สวยมาก ยังไม่ทำอะไรเลยนะคะ คือยังไม่เรียบร้อยยังสวยขนาดนี้เลยค่ะ รับประกันความสวยความแน่นคือแน่นมาก เห็นไหมคะ คือแน่นมาก แน่นมากๆเลยนะคะ หมอนเรานะคะ เห็นไหม คือแน่นสุดๆ ทุกร่องนะคะ เห็นไหมคะ เต็มหมดทุกร่อง ทุกกลีบทุกร่องเลยนะคะ แทบจะไม่มีนี่เลยค่ะ เห็นไหม สุดๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ให้ดูนะคะ ทีนี้เรามาดูการยัดนี่เราก็จะใส่นุ่นไปก่อนนะคะ ใส่ไปเยอะๆเยอะๆเยอะๆเลยค่ะ ตอนแรกแล้วค่อยมาแกะ นี่นะคะ ใส่ไปเยอะๆ แล้วก็ดึงลูดสายเข้ามา แล้วก็ค่อยจับกลีบไปเรื่อยๆค่ะ มันจะได้สวย จะประมาณนี้นะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้มาบอกเทคนิคการจับกลีบและการใส่นุ่น เล็กๆน้อยๆ แต่ว่าเรามีสอนหลายคลิปแล้วนะคะ ใส่นุ่นนะคะ นี่ก็เราก็จัดให้มันเข้ารูปเข้าทรงนิดนึงนะคะ ค่ะ นุ่นจะยัดง่ายกว่าใยสังเคราะห์ นุ่นมันจะไม่เด้งคืน แล้วเราเป็นนุ่นใหม่ แล้วนุ่นฟู แล้วเวลายัดมันก็จะสวย มันจะไม่มีฝุ่นเยอะ ไม่มีคราบดำ ไม่มีเม็ดอะไรปะปน เพราะว่าเราเป็นนุ่นเกรด A นุ่น VIP นุ่นเกรดส่งออกเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เราให้ ก็คือรวบรัดตัดตอนว่ายัดเสร็จประมาณนึง เพราะว่าคลิปมันจะยาว เราก็จะมาจับกลีบ เนี่ยค่ะ มันจะมีร่องให้จับกลีบอยู่นะคะ เราต้องจับกลีบไปด้วย ยัดไปด้วยนะคะ อย่ามาจับกลีบทีหลัง มันจะไม่เป็นอย่างนี้ เทคนิคง่ายๆเลยค่ะ อันนี้เราไม่ได้หวง ก็คือคุณจะมาจับกลีบทีหลังนี่ไม่ได้นะคะ เราต้องจับกลีบไปด้วย ยัดไปด้วยนี่นะคะ อันนี้ฝั่งที่ยัดมันก็จะเป็นนี่หน่อยหนึ่ง อันนี้ฝั่งนี้จะสวยเห็นไหม นี่หมอนเรามันสวยมากนะคะ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม สวยมาก เห็นไหม ให้ดูความสวย เห็นไหมคะ สวยมากๆนะคะ 14 นิ้วคือสวยมาก สีหมอนก็สวย อันนี้ทูโทน ลูกค้าสั่งทำนี่นะคะ คือออเดอร์เรามันก็จะมีทุกวันนะคะ มีหมอนทุกวัน วันละใบสองใบ วันละคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ คือเราทำก็คือทำมาหลายปีเนี่ย เห็นไหมคะ เราจับกลีบแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ใส่นุ่นเต็มนะคะ กลีบเรียงๆสวยขนาดนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เรียงสวยมาก อันนี้ใส่นุ่นแค่นิดเดียวเองนะคะ กลีบเรียงสวย เราต้องจับกลีบไปด้วย ก็คือเนี่ยจับกลีบไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เอาข้อลองข้อลอย จับไปอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะ ประมาณนี้นะคะ โอเคเนาะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่แก้วด้วยนะคะ หรือใครจะสั่งหมอนก็เอาไปที่เพจหมอนงานแต่งหมอนงานบวชแม่แก้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ